สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพกระผมอดิสรเพียงเกตตอนเช้าครับคุ้มอร์นิ่งครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่สองพฤษภาคม2563เชิญชวนท่านทั้งหลายมาออกกำลังกายกันนะครับสุขภาพดีดีไปทุกอย่างครับสุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองไปฝากให้คนอื่นทำให้ไม่ได้ครับบอว่าให้ลูกชายไปออกกำลังแทนพ่อก็ไม่ได้หรือให้ลูกน้องไปออกกำลังวิ่งสัก10กิโลแทนหน่อยนะวันนี้ไม่ว่างก็ไม่ได้ครับใครอยากได้กำลังสุขภาพแข็งแรงต้องทำเองนะครับท่านผู้ชมครับผมอยากจะคุยเรื่องที่ประหลักกระทรวงการคลัง นายประสงค์ภูทนทะเนศครับความจริงท่านก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรหรอกครับไม่ได้ติดปากประชาชนท่านชื่อว่านายประสงค์ภูทนทะเนศเป็นประหลัดกระทรวงการคลังเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสายข้าราชการประจําในกระทรวงการคลังครับมีพี่น้องประชาชนไปอ,อไปเขียนเรื่องราวขอทบทวนสิทธิ์เกี่ยวกับ การรับเงิน5,000บาททานที่รัฐบาลได้มอบให้กระทรวงการคลังเป็นเจา้าภาพพี่น้องประชาชนเดือดร้อนก็นไปเป็นเรื่องธรรมดาครับก็ใครได้แล้วก็ไม่ต้องไปใครยังไม่ได้ก็ไปทบทวนสิทธิ์เพราะเขาก็เป็นประชาชนชาวไทยมีบัตรประชาชน13หลักเหมือนกันมีคราวนี้ปรากฏข่าวว่ามีหญิงคนหนึ่ง ท่านไม่ได้เงินห้าพันท่านก็ไปเรียกร้องแต่ไม่มีใครสนใจท่านครับหญิงคนนี้ก็เลยสดยาเบื่อหนูเข้าไปจนต้องส่งโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเก้านะครับต่อมาก็ช่วยเหลือกังยังมีชีวิตครับชีวิตปลอดภัยแต่ว่าคำพูดของคุณประสงค์พูนทะเนศเลยครับท่านบอกว่าคนกินยาเบื่อ เขากินในปริมาณที่ตั้งใจพอดีพอดีฟังใหม่นะครับคนกินยาเบื่อเขากินในปริมาณที่ตั้งใจพอดีพอดีหมายความว่าคำพูดนี่จะตีความอย่างอื่นไม่ได้ครับก็คงจะหมายถึงผู้หญิงคนที่ผมกล่าวงาเมื่อกี้เนี่ยกินยาพอดีพอดีเพื่อเรียกร้องความสนใจกินยังไงรู้ว่าก็ไม่ตายอะไรทำนองนั้นครับ แลวแต่คนจะตีความนะแต่ผมเห็นแล้วมาท่านประหลักกระทรวงการคลังครับท่านเป็นปัจจุบันนี้ท่านเป็นรัฐข้าราชการเป็นเจ้าขุนบุญนายได้สะพายสายสี่สายสูงสุดปากของท่านนี่ดูถูกมวลมนุษยชาติดูถูกมนุษย์ครับดูถูกมนุษย์ด้วยกันท่านลองกินเป็นตัวอย่างดีไหมท่านประหลัด ผมจะจัดไปให้แม่ยาเบื่อหนูเนี่ยกินเป็นพอประมาณกินเพื่อไม่ให้ตายเนี่ยแม่เห็นคนยากจนความเดือดร้อนคนเดือดร้อนแล้วยังมาพูดภาษาแดกดันอย่างนี้ครับผมว่าท่านไม่เหมาะสมที่จะเป็นปลัดกระทรวงแล้วครับไปเป็นคนสวนผมก็ไม่ให้เป็นเพราะว่าจิตใจไม่ได้มีความรักต่อสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะรักต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มนุษย์เกิดมาครับเสมอกันท่้นนั้นแหะครับสองตาสองมือสองแขนสองเท้ามีมันสมองแต่ว่าโอกาสที่เขาจะได้รับการศึกษา <c oughs> เล่าเรียนไต่เต้ามาสูงสุดเหมือนคุณที่เป็นประหลักกระทรวงการคลังเอมันก็ไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่ามันไม่โอกาสไม่เสมอภาคกันในทางการศึกษาจึงขอเตือนนะครับคุณประสงค์พุนทเนศครับ ออกมาขอโทษประชาชนซะแม่ผมไม่รู้จักคุณหรอกหน้าตากต,ตี๋แม่ไม่ได้ถูกแดดถูกฝนเลยคุณเนี่ยเป็นเจ้าขุนมุนายแท้จริงครับอย่ารับใช้ปดิการจนมากเกินไปอย่ารับใช้ชนชั้นปกครองจนมากเกินไปครับไปดูถูกประชาชนแมกินยาพอดีพอดีกินยาเบื่อถ้าการบีิการมีทัศนคติความคิดอย่างนี้นะครับ แก้ปัญหาไม่รอดหรอกสอชอตอพอรบกดฉุกเฉินเนี่ยเขาเรียกว่ารัดข้าราชการโดยแท้ครับรัดข้าราชการโดยแท้เอาข้าราชการกระทรวงทบวงกรมต่างๆมาเป็นเจ้าภาพในงานต่อสู้กับโควิด1 9มันจึงขาดจิตใจที่ผูกมิตรผูกพันกับประชาชนครับเพราะข้าราชการเขาไม่ได้เกิดจากประชาชนเขามีเจ้านายก็คือเป็นมีอธิบดีมีปลัดก,กระทรวง แต่ว่าถ้าฝ่ายการเมืองมาจากประชาชนเขาจะมองประชาชนเป็นหลักนี่แหละครับแตกต่างกันนะครับออกมาขอโทษซะประสงค์เอ้ยประสงค์พูนะเนศครับหรืออยากจะเล่นการเมืองก็มาสังกัดเลยดิมาสังกัดเลยท่านยังบอกว่ามีผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าโรคโควิดหนึ่งกออกมาระบาดรอบสองเนี่ยท่านก็บอกว่าเงินเงินหมดแล้วหมดเงินรู้แล้ว หมดหมดหมดเงินสู้แล้วโทษครับหมดเงินสู้แล้วคังไม่รู้ไม่มีเงินสู้แล้วหากปล่อยให้ควิตระบาดรอบสองครับเดี๋ยวน,นี้ก็กู้เงินกันไป1.9ล้านล้านจะเปิดสภาสมัยวิสามันเพื่อจะตรวจสอบว่าคุณไปใช้เงินอะไรอย่างไรเนี่ยก็ไม่ไม่เปิดกันนี่นะครับการปกครองภายใต้รัฐประหารสอนลูกเอารัฐรัฐข้าราชการมาเป็นใหญ่ กว่าประชาชนพูดออกมาได้ว่าก,กู้อีกไม่ได้แล้วเพดานเงินกู้ของเราอย่างง้นอย่างงี้ครับท่านครับประชาชนเป็นชีข้ขาท่านเลยครับเงินทุกบาทสู้กลางนี่เขาก็เสียภาษีอากรไปเป็นเงินเดือนของพวกท่านนะครับอย่าลืมสิ่งเหล่านี้ปากอยู่ดีๆหน่อยนะครับคุณประสงค์พูลเทเนศครับผมไม่รู้จักท่านหรอกท่านจบที่ไหนผมก็ไม่รู้ท่านไป็นบุรุก,กระทรวงการคลังได้อย่างไรผมก็ไม่ทราบ นะอันนี้เป็นข้อเสียจริงๆครับพลเอกประยุทธ์สวัสดีครับเดินออกกําลังครับอันประยุทธ์อย่างหนุชาก็ดูแลลูกน้องคุณดีๆหน่อยก็แล้วกันเงินนี่ประชาชนไม่ใช่ขอทานนะครับเขาไปขอรับเงินภาษีกากรของเขาเองไม่ใช่ว่าเป็นเงินของคุณที่ไหนล่ะคุณประสงค์คุณะเนศครับอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการท่านผู้ชมครับคุณนัทพลทีพ ทีบสุวรรณนะครับอดีตกปปสเป่านกหวีดจนได้ดีจนมายึดกระทรวงศึกษาธิการครับคราวนี้ออกระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียนพศ2563คือการง่ายๆตั้งแต่ท่านออกระเบียบนี้ตั้งแต่วันที่30มีนาคม2563โดยให้หลักกระทรวงศึกษาธิการเป็นเจ้าของเรื่องนะครับท่านบอกว่านักเรียนชายจะไว้ผมสั้น หรือผมยาวก็ได้กรณีไว้ผมยาวด้านข้างด้านหลังต้องยาวไม่เลยตีนผมด้านหน้าและกลางศรีรษะให้เป็นไปตามความเหมาะสมและความมีมีระเบียบเรียบร้อยส่วนนักเรียนหญิงจะไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้กรณีไว้ผมยาวให้เป็นไปตามความเหมาะสมและรวบให้เรียบร้อยนะป,ปัญหาการไว้ผมของนักเรียนมัธยมเนี่ยมันเป็นปัญหามาตลอดแล้วับ บางคนว่าเอ๊ะต้องตัดเปลียนสามด้านเลยนะให้มันขาวสามด้านเช่นสวนกหลาบ mm hmm. เทพสรินเนี่ยเขาเอาจริงเอาจัง่องนี้บางคนว่าเออเรียนดีไม่เรียนดีมันไม่เกี่ยวกับทรงผมหรอกผมยาวผมสั้นต้องดูสมองเขาน่นเขาคิดเป็นยังไงอ้าก็ถือว่ากระทรวงศึกษาธิการได้ออกระเบียบอันนี้เพื่อผ่อนคลายให้นักเรียนซึ่งอยู่ในวัยซึ่งอยู่ในวัยที่เป็น เด็กยุวชนเยวาวชนเนี่ยครับเขาจะต้านระเบียบนะครับผมเองก็มีความคิดอยากจะไว้ผมแหละพอไว้จริงๆแล้วก็เฉยๆครับแต่ว่านักเรียนเขาอยากให้ไว้ก่อนไว้ตามความเหมาะสมอ่ะลองดูดิลองดูนะครับมีความเห็นเป็นเป็นประการใดท่านดูรายการตรงไปตรงมาคุยกับดิสอนวันนี้แล้วเรื่องให้นักเรียนไว้ทงผมทรงผมยาวก็ได้สั้นก็ได้เป็นไปตามระเบียบตามความเหมาะสมนะครับ ออก็ออกความเห็นกันมานะครับออกความเห็นกันมาก็ถือว่าเป็นการออกเระเียบเียบที่สอดรับกับความต้องการของนักเรียนหรือเปล่าออกความเห็นกันมาแล้วครับสรุปแล้วก็ขอให้รัฐข้าราชการทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพูดดีๆกับประชาชนหน่อยครับเขากินยาตายเนี่ยถ้าไม่ล้างท้องวันนั้นตายนะครับถ้าเข้าโรงพยาบาลไม่ทันก็ตายเพราะฉะนั้นก็หลักกระทรวงการคลัง คุณไม่มีสิทธิ์มาชีา้หน้าว่าคนนั้นคนนี้เขากินยาเบื่อหนูพอดีพอดีเพื่อต้องการเรียกร้องความสน,นใจไม่ได้คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาดครับขอบคุณนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ